สวัสดีทุกคน
Hello สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่สุขุสุคน มื้อนี้ข้อยและโซเฟียนสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดเค้กนำกันเป็นครั้งแรกเนาะ เฮาก็ไปเบิ่งนำกันเลยว่าหน้าตาเค้กของเฮามันสิออกมาเป็นแนวใด มันสิปังหรือว่ามันสิพัง เฮาไปเบิ่งส่วนประกอบนำกันเลย ใส่ไข่แดงสี่หน่วย อันนี้พวกเจ้าเห็นมันเป็นห้าหน่วยเพราะว่ามันมีหน่วยหนึ่งข้อยได้ไข่ฝาแฝดพวกเจ้าเอ้ย แล้วก็น้ำตาลร้อยกรัม เกลือหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วแล้วเราก็ มันผสมมันทุกอย่างให้เข้ากันดี มื้อนี้อั่นแม่นลูกสาวข้อยได้เพิ่นอยากเฮ็ดเค้กเพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นก็ชวนอั่นแม่ว่ามามีมามีโซเฟียอยากเฮ็ดเค้ก เพิ่นก็เลยอั่นมาอั่นเฮ็ดเค้กซอยมามีเพิ่นก็คนไปคนมาเพิ่นเมื่อยแล้วเพิ่นก็เปลี่ยนให้มามีคน คนไปได้ระยะหนึ่งแล้วก็ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วแล้วเราก็ใส่อั่นนมสดลงไปสิบกรัม ใส่อั่นน้ำมันหั้นนะพวกเจ้าสามช้อนโต๊ะ แล้วแล้วก็ใส่อั่นกลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชา คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีอีกเทื่อหนึ่ง เพิ่นก็อยากซอย เพิ่นก็อยากคนโซเฟียค่ะ ก็ให้เพิ่นเฮ็ดนำ
โซเฟียเฮ็ดเค้กกับช็อกโกแลตกับกรีนและกับคารีแล้วและโซเฟียมี powder ละลายละลาย
อือหือ
ยังมีอันนี้อันนี้ไว้
หลังจากส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่แป้งเค้กลงไปเลยร้อยกรัม ตามไปด้วยอั่นผงฟูหนึ่งช้อนชา แล้วก็ห่อนๆแป้งเพื่อว่าอั่นเค้กของเรามันสิได้ฟูนุ่มว่าซั่นดอก ตามวิดีโอ YouTube หลายอั่นช่องเพิ่นบอกมา ข้อยก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอกพวกเจ้าเอ้ย อันนี้ก็เป็นเทื่อทำอิฐที่ข้อยกับโซเฟียได้พากันลองมาเฮ็ดหั้นนะ ฮ้อนๆฮ้อนๆเขาว่าให้แป้งมันมันเบา มันนุ่ม ให้เค้กเราอั่นบ่แน่นหั้นนะ แล้วแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีอีกเทื่อหนึ่ง ลูกสาวบ้านใดเป็นคือลูกสาวบ้านนี่แน่ เวลาอั่นเฮ็ดกินแล้วมักซอย มักจับนั่นจับนี่ซอย ธรรมดาอั่นเนาะเราเฮ็ดนำเด็กน้อยมันก็ต้องใช้เวลาน้อยหนึ่ง ธรรมดาเราเฮ็ดมันก็บ่โดนดอก คันเฮ็ดนำเพิ่นมันก็ต้องสิเพิ่มอีกประมาณสามสิบนาทีหรือชั่วโมงหนึ่งแหละ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมมันส่วนของไข่ขาวเนาะ ไข่ขาวอั่นตัวเราแยกออกมาจากไข่แดงหั้นแหละพวกเจ้าสี่หน่วย แล้วก็น้ำมันมะนาวหนึ่งช้อนชา แล้วก็ตีพวกเจ้าไผมีจักก็ใช้จักคือข้อยคันบ่มีก็ใช้ก้อมือตีเอาก็ได้หากมันนั่นสิใช้เวลาโดนหน่อยหนึ่งเนาะคันเรามีจักหั้นนะมันก็ประหยัดเวลาหลายตีแป๊บเดียวหนึ่งมันก็ขึ้นฟูแล้วพวกเจ้าตีไปเรื่อยๆจนนั่นไข่เฮามันแข็งโตมันฟูแล้วเรามาเบิ่งนำกันนั่นอีกเนาะพวกเจ้าหลังจากเราตีไปตีมาจนไข่มันขึ้นฟองหยาบๆแบบซี้เราก็ทยอยใส่น้ำตาลลงข้อยใส่น้ำตาลน่ะสามช้อนโต๊ะเด้อพวกเจ้าบ่ฟ้าวใส่บาดเดียวแบบตีไปนำแล้วก็ใส่ไปนำหั้นนะตีไปตีมาแบบซี้พวกเจ้าแล้วก็มันก็ขึ้นฟูอันนี้ยังบ่ได้เทื่อเนาะตีจนมันแข็งแบบซี้พวกเจ้าจนว่าไข่เฮาแบบตั้งยอดเขาว่าจั่งซั้นดอกอันนี้ของข้อยมันคือบ่ตั้งยอดพวกเจ้าหักมันก็แข็งแล้วได้แหละพวกเจ้าเอ้ยมันก็ได้อยู่หลังจากเราตีอั่นไข่ขาวเรียบร้อยแล้วแล้วก็เราก็เอาไข่ขาวน่ะมาผสมกันอั่นกับแป้งที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้เนาะคนๆอั่นบ่ให้คนแรงเขาว่าคนนั่นเบาๆเพื่อว่าบ่ให้อั่นแอร์อยู่ในไข่ขาวเรานั่นมันออกหลายหั้นนะพวกเจ้าโซเฟียเพิ่นก็อยากซอยซอยกันเฮ็ดนำกันเพิ่นคนมามีคนมามีคนเพิ่นคนเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาคันเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็มาให้มามีคนต่อคนไปเรื่อยๆพวกเจ้าจนนั่นไข่ขาวกับแป้งเค้กเฮามันเข้าเป็นอันเนื้อเดียวกันโซเฟียเพิ่นก็ซอยเพิ่นก็คนให้เปลี่ยนกันคนเพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยแล้วเพิ่นก็เปลี่ยนคนไปคนมาเพิ่นก็ว่าโอ้มามีปวดแขนแท้มันคือยังบ่ได้อ่ะให้มามีคนซะเพิ่นว่ามามีก็เลยมาคนต่อให้มันนั่นเข้ากันหลังจากมันเข้ากันนั่นเนียนดีแบบซี้แล้วแล้วเราก็สิเตรียมเอาไปปิ้งเลยพวกเจ้าเทใส่อันแนวถาดเค้กแบบซี้ข้อยมีแบบซี้ไผมีแบบใดก็ใส่แบบนั้นเนาะของข้อยมีแบบซี้ข้อยก็ใส่แบบซี้เทใส่อันแล้วแล้วเราก็ก่อนเราสิเอาไปปิ้งเราก็เคาะๆจักกัน สองสาม บาทให้ฟองอากาศมันออกเนาะอันนี้เราเอาไปปิ้งใช้ไฟอันสามร้อยห้าสิบฟาเรนไฮต์ข้อยปิ้งทั้งหมดน่ะแม่นอันสามสิบนาทีเด้อพวกเจ้าในระหว่างที่เค้กเฮากันอบอยู่เนาะเฮาก็บ่ต้องเสียเวลาพวกเจ้าเอ้ยมาเฮ็ดวิปปิ้งครีมเลยอันนี้วิปปิ้งครีมเนี่ยก็สองถ้วยตวงข้อยใช้อันจักปั่นแรงๆเลยเด้อพวกเจ้าแบบ number เจ็ด number แปดแล้วข้อยใช้มันจึงไวหั้นนะพวกเจ้าคันไผบ่มีจักก็เอามือตีเอาคือข้อยว่าหั้นแหละมันก็สิแบบใช้เวลาโดนหน่อยหนึ่งหั้นนะพวกเจ้าตีไปเรื่อยๆจนนั่นมันเป็นแบบซี้พวกเจ้าจนแบบมันแข็งหั้นนะมันก็ได้ วิปปิ้งครีมเฮาอั่นมันก็ได้แล้วเนาะพวกเจ้าแบบนี้ส่ำนี้มันก็โอเคแหละเฮาก็สิเอามาปะไว้ก่อนเนาะเฮาสิไปเช็กเบิ่งเค้กเฮาเลย เค้กเฮาก็ได้เวลาแล้วพวกเจ้ามันปิ้งสุกแล้วเบิ่งมันก็คือโอเคอยู่เดะพวกเจ้าเอ้ยเพราะว่ามันยังร้อนๆหน้ามันคือตึงๆก่อนเฮาสิเอาไปใส่ครีมเฮาก็ปะให้เค้กเฮามันเย็นโตลงก่อนเนาะเบิ่งซอยกันแหน่พวกเจ้าเอ้ยอันหลังจากอันเค้กข่อยมันเย็นโตหน้ามันก็ยุบลงแบบสิเป็นแบบหลายเติบพวกเจ้าไผมีวิธีเฮ็ดให้เค้กบ่หน้ายุบคอมเมนต์บอกข่อยแหน่เด้ออันนี้ข้อยก็เฮ็ดเทื่อทำอิฐเฮ็ดงมไปพวกเจ้าเอ้ยได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีและกินได้ก็โอเคแล้วพวกเจ้าข้อยก็สิตัดตัวหน้าอันมันยุบออกหั้นนะตัดออกให้มันเบิดจัดให้มันงามๆแล้วก็ตัดขอบทางข้างมันออกเนาะเพื่อว่าเวลาเราทาวิปปิ้งครีมมันจึงติดหั้นนะพวกเจ้า แล้วก็ข้อยก็ใช้วิธีบ้านๆเอาอัน spatula เนาะทามันให้มันทั่ว ให้มัน smooth ให้มันอันบ่บ่มีกุกกักแล้วก็แล้วแล้วพวกเจ้า ลูกข่อยก็เพิ่นอันสิ decoration เพิ่นว่าเพิ่นสิใส่ sprinkle เอาแล้วแต่อยากเฮ็ดจั่งใดเอาเลย ตามสบาย อันนี้ก็ข่อยก็สิอั่นตกแต่งด้วยอันสตรอเบอรี่น้อยหนึ่งเนาะมีมีสตรอเบอรี่ในตู้เย็น เพิ่นก็จักซอยเพิ่นก็ตกแต่งเองเพิ่นพวกเจ้าพู้ตั้งใจได้ลูกสาวข้อยเพิ่นมักเฮ็ดกิน เพิ่นมักเฮ็ดกินซอยข้อยหั้นนะหน้าตาก็โอเคอยู่พวกเจ้าก็ก็กินได้หั้นนะก็ถึงก็บ่ถึงขั้นว่าบ่แซ่บหั้นนะพวกเจ้าก็โอเคกินได้อยู่สรุปแล้วอั่นภารกิจเฮ็ดเค้กของเรามื้อนี้ก็ผ่านไปด้วยดีก็บ่ถึงขั้นว่าบ่แซ่บพวกเจ้าก็โอเคหั้นนะ ฝากกดไลก์กดแชร์ให้แม่ครัวแหน่เด้อ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย